สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับหลายๆท่านหลายๆคำถามที่ช่วงนี้ส่งมาให้ผอ.น้อยดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหนนะจ๊ะ ค่ะท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 18เกิดวันที่ 18 เดือนกรกฎาคม 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยัง ค่ะท่านสอบถามมาไปฟังกันให้ชัดๆกันเลยนะจ๊ะ ค่ะในวันที่ผอ.น้อยลงคลิปก็คือวันที่ 5 ตุลาคม 2567 นะจ๊ะค่ะเดือนตุลาคม 2567 ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2568 ช่วงนี้ท้องถิ่นทุกแห่ง ท้องถิ่นทุกแห่งไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตเปิดให้มีการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2509 ค่ะเกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2509 ก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน 2508 ถึงวันที่ 1 กันยายน 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยในปีงบประมาณ 2568 เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2569 ปีงบประมาณ 2569 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2569 ท่านอายุครบ 60 ปีในช่วงเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเป็นผู้ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 หากท่านอายุครบ 60 ปีในวันที่ 1 ในเดือนที่ท่านเกิดนะจ๊ะท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์เป็นต้นไปอันนี้กรณีที่เกิดในวันที่ 1 มาเข้าสู่คำถามค่ะ 18 กรกฎาคม 2509 ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะจ๊ะได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป ค่ะ ลงที่ไหนลงที่ท้องถิ่นท้องถิ่นก็คืออบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคารทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมเลือกเอาบัญชีใดบัญชีหนึ่งธนาคารใด ธนาคารหนึ่งซึ่งเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวก็คือบัญชีที่ท่านใช้ทำธุรกรรมอยู่โดยตลอดมีเงินออกเงินเข้าเงินฝากเงินถอนนะจ๊ะค่ะ ถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่านโอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จถ้าบัญชีไม่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะถึงคราวที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางโอนเงินไม่สำเร็จไม่เสียสิทธิ์แต่จะเสียเวลาค่ะท่านต้องนำบัญชีเลขที่บัญชีใหม่มาปรับปรุงแก้ไขในระบบแล้วจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะในเดือนถัดไปพร้อมกันในเดือนถัดไปนะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา 18 กรกฎาคม 2509 ค่ะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไปไม่ควรเกินเดือนกรกฎาคม 2569 เพราะว่าอะไรเพราะว่าผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะจ๊ะถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ60 ปีบริบูรณ์ท่านอายุครบ60 ปีบริบูรณ์ในวันที่18 กรกฎาคม 2569 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2569 เป็นต้นไปค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับหลายๆท่านก็สอบถามผอ.น้อยเข้ามานะจ๊ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะไม่ว่าจะเป็นลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วค่ะลงไปแล้วจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปนะจ๊ะค่ะใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ